ผมคิด
พระฉันข้าวเย็นได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ย
เพราะห้ามฉันหกโมงครึ่งห้ามเกินหกโมงครึ่ง
ตกลงห้าโมงเย็นหรือหกโมงครึ่ง
ห้ามเกินหกโมงครึ่งเดี๋ยวพระพันจะด่าท่านจะเกี่ยว
ใคร ใครด่านะ
พระพัน
พระพันธ์คือใคร
เจ้าว่า
เจริญพรนะ โยม วันนี้ตมาภาพมาอยู่กับศิษย์เอกของพี่หมอปลานะศิษย์เอก ทั้งสองท่าน ต้องเรียกว่าสองท่านหรือเปล่าพี่หมอปลาต้องเรียกว่าสองต้องใช้คำว่าท่านไหม
สองตัว
เอาเดี๋ยวสองท่าน ก็คือท่านพ่อปู่ฤาษี
ครับ
ยศเดิมอะไรนะปู่ฤาษีอะไรนะชื่ออะไรนะ
รู้สึก
นาม
ก็ว่าผมลงองค์ได้ครับ
องค์อะไรองค์อะไร
ลงเมื่อก่อนลงองค์แดงองค์ดำม่วง
อ๋อองค์แดงปู่ฤาษีไม่เอาเอาอะไรองค์แดงหรือองค์ดำเอาสักองค์เราอยู่กับพ่อปู่ฤาษ
ผมม่วง ว่าเอาแดีงแดงมา
ฤาษีแดงนะ
เออ
กับ อันนี้
ภาษี
พระศรีอะไรฮะพระศรีชื่อเต็มเต็มๆ
อืมแดงแดง
พระศรีธัญญา
พระศรีธัญญาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับพระศรีธัญญา
โอ้เอาเอาแล้วทำไง
นี่ครับ
เอาอันนี้คืออะไรท่าอะไร
โหสี่ครับ
โอ้สีโอ้โหดูคิดยังไงกับข่าวแม่แม่ชีที่เป็นอรหันต์
โอ้ ไม่ใช่ครับผมหลวงพี่มาอย่างนี้ผมปวดหัวจัง
อ้าวทำไมปวดหัวล่ะ
โอ้
ดูข่าวหรือเปล่า
ดูแหมก็แหมท่านก็รู้ผมประธานธรรม
อ๋อ
อีนั่นเขามา มั่วเต็มทู
คิดยังไง คิดยังไงกับข่าวแม่ชี
ก็มันแม่ชีเอาไว้ว่า อีนั่นน่ะดอกทอง
โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ถือหนังสือหนังสืออะไรนะขอดูหน่อยดิ
แกเห็นวีโออะ ตั้งแต่ผมว่า
แม่โยมเห็นอย่างนี้นะ
แต่ผมสายฤาษีดำไง
โยมเห็น อาจารย์เอกแก
เนี่ยสายฤาษี
ดูแบบมึนๆนะ แต่ว่าแกมีหนังสือสวดมนต์อันนี้สืออะไรเข้ามาจากไหนเนี่ย
ก็เป็นก็วัดเจดารามสมุทรสาครเนี่ยเป็นสายฤาษีดำ
อ๋อไม่รู้จักวัดด้วย ถูกวัดด้วย หนังสืออะไรหนังสืออะไร
ก็ ก็แบบผมก็บอกว่า เนี่ยเหมือนกันนะคือของสาย
สวดได้ไหมสวดมนต์ทุกวันไหม
วัดสแกเนี่ยอังคุลิมาปริตังของสายแบบ
ฮะ หมอหมอปลาแกสอนสวดมนต์ไหม
แต่ผมว่าผมกล้านะดีกว่าว่าแต่ผมอยากสวดอะไรเนี่ยอังคุลิมาปริตังไม่ค่อยได้สวดแต่ว่า
อ่าต้องบทดิอ่ะต้องบทดิเนี่ยเอาสวดสวดให้
กาย กายนะให้ดีจริง
เอาขอคาถาเด็ดๆที่ที่เคยสวดอะสวดให้คนคนดูหน่อยดิ
ท่านเนี่ยนะครับอังคุลิมาปริตังเนี่ยถ้าแบบเป็นหลัก
อ่าสวดยังไง บอกคาถาหน่อยอ่ะนี่
แต่ผมถูกนะผมถูก
บอกคาถาหน่อยมีคาถาดีอะไรเดี๋ยว
ผมถูก ห้าสี่กับสี่ห้าหยุดเรื่อย
เห็นเห็นอาจารย์ไปตีพึ่งบ่อยใช่ไหมอาจารย์อาจารย์เอกตีพึ่งบ่อย
ครับห้าสี่ ครับ
แล้วมีคาถาอะไรกับพระศรีเนี่ยตีพึ่งบ่อยพระศรีมีคาถาไหมพระศรีตีพึ่ง
โหสิครับ
โถสีอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ
อืม
ครับแล้วห้ามมีการก็สาดใส่กันจริงต้องล้างนะ
หมอปลา หมอปลาหมอปลาไม่ได้ให้คาถาอื่นเลยเหรอ
ไม่ได้ให้ให้ร้องเพลงก็ให้ร้องเพลง
ฮะ ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงทุกเพลงเลย
เพลงอะไรเอาสักเพลงหนึ่งขอสักเพลงหนึ่งสิ
ไม่ได้นะครับต้องไปร้องที่อาจารย์
นี่ร้องตรงนี้เลย ขอฟัง
ไม่ได้นะครับ
อ่ะ
หมายถึงว่าผมทำท่านได้บุญแล้วครับ
ฮะ
ผมทำได้ครับ
อ่ะใครอ่ะอาตมาใคร
ผม
พระอะไรจำได้ไหมเคยมาแล้วเราเคยเจอกันแล้ว
ผมไม่รู้ พระมหาสมปองอะครับ ผมถามว่า
ใช่เหรอเอาดีดี
ผมถามว่าหลวงพี่นั่นไปไหนไทยใหญ่อะ
ของพี่อะไรอ่ะ
อะผมพูดได้อะ
อ่ะ
หลวงพี่ไทยใหญ่แล้ว
อ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อยอันนี้อะไร
มันลากปกว่า
ฮะปกตินี่ต้องใส่ตอนไหนเนี่ย อันนี้ อันนี้ต้องใส่ตอนไหน
คือว่าแกใส่ได้
เออ
เลยครับแต่ว่าแต่ว่าหลวงพี่เขาไปไหนแล้วครับหลวงพี่อะ
ใครอะหลวงพี่อะไร
แต่เขาเป็นไทยใหญ่ระวังตะเต๋าเขาจะมายิง
พระมหาสมปองใช่ไหมรู้จักใช่ไหม
ไม่ใช่เออหลวงพี่เขาพูดว่าบอกว่า
สหลวงพี่สมปองเขาดังเรื่องอะไรหลวงพี่หลวงพี่สมปอง
เอาไว้สมบอกอะเขาก็กระเทศอย่างนั้นเขาพระหนุ่มไงว่า
โอ้ยพระหนุ่มเฮ้ย
เออเขาบอกเขาบอกว่าผมบอกว่า
รู้จักไว้รู้จักไว้อยู่วัดไหนอยู่วัดไหน
หลวงหลวงพี่นะว่า
เอออยากฝากอะไรถึงพระมหาสมปองบ้างอ่ะเดี๋ยวเขาดูอยู่
หลวงพี่
ฝากอะไรถึงเขาหน่อยสิ
น่าละหลวงพี่มาอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าตั้งอย่างนี้เนี่ยหลวงพี่ผมเลี้ยงหมา
เอออันนี้
ผมเลี้ยงหมาเป็นมา
อ่ะ เฮ้ย
โอ้ย
ฝากฝากอะไรถึงพระมหาสมปองหน่อยอ่ะเดี๋ยวเผื่อเขาดูอยู่
พระสมปองอะก็ผมก็ฟังทีทีมเขาเขียนหนังสือดีแล้วว่า
อ๋อเคยอ่านหนังสือด้วยเหรอ
และอันนี้มั่วมั่วอันนี้นะครับมั่วครับมั่วพระสมปองนะ
เออ นี่อันนี้
เขาคืออะไรอะอะไรวะเสื้อกูอะล่ะ
รู้รู้จักพระมหาสมปองไหม
กูทำได้แค่เนี้ย
พระศรีอยู่ไหนพระมหาสมปอง
รู้ครับ พอดีเขาก็พาไปหาหมอด้วย
มดแดงไอ้ที่
อ๋อเคยพาไปหาหมอด้วย
ครับจะไป ครับผม
พาใครพาใคร
ดุดุจะพาไปหาหมอก็ไปหาหมอที่เดียวเนี่ย
เมื่อก่อนนะผมก็รู้
ก็จ่ายค่ารถก็ไป
ผมตัวคลาสสิ
โอ
สามร้อย
กว่า
พ้อ
คลาสสิกวินเทจผมอะไร
อาจารย์สมปองพาไป
ครับใช่ครับ
ก็
นานยัง
ก็ไปวันไม่ได้
แล้วกิ๊กนะ
นะ
จะลาหมอปลาไป
ผมรายการกิ๊กอิเล็กกาซา
ฮะ
จะลาหมอปลาไปยา
น่าเนี่ย
อ๋
ถ้าผมแนวคลาสสิ
ครับขอลา
อ
กวินเทจก็ผมชอบเลยอากูก็ชอบเหมือนผม
ก่อนนะครับ
ยก
แล้วพระมหาสมปองเขาป่วยไหม
เรียกหน้ากูชอบ
ไม่ป่วยครับเป็นผู้หญิงใจดี
ได้แต่ดี
ไหน
ใจดีครับ
เดวิดก็แค่คุณ
เขาอยู่วัดไหนอะ
ไม่ไม่ได้บวช
ดอง ดองตระกูลแฟชั่น
มันนุ่งของพระพันธ์นั่นน่ะ
อืม
ฮะ
มันนุ่งของพระพันธ์
อืม
แล้วเราทำอะไรแฟชั่น
พระมหาสมปองเขาอยู่วัดไหนอะ
อังกฤษ
ไม่ไม่มีวัดก็มีบ้านมีบ้านอะมีบ้านหนึ่งใหญ่โตจริง
เนี่ย แต่แต่ได้สวย
แล้วปลูกบ้านด้วยตัวเอง
พระมหาสมปองเนี่ยนะ
ทำเป็นเครื่องเครื่อง
เป็นคนไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เป็นวัด
เครื่อง อะผมก็ศึกษา
พ่อก็เป็นพระอยู่
แล้วขอโทษพระที่คุณคุยด้วยคือพระอะไรองค์รูปนี้ชื่ออะไร
เจอนี่แน่นอน แต่ท่าน
ไม่รู้ผมไม่รู้จัก
มองหน้ามองหน้าเรามองหน้า
ยิ่งกว่า
ชื่ออะไร
ไม่รู้จักค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่รู้จัก
คุณคิดว่าชื่ออะไรอ่ะผมอยากผมถามว่าคุณคิดว่าชื่ออะไร
อ่ะชื่ออะไร
ไม่รู้ไม่รู้จัก
อ่ะนึกนึก
ถ้าพระศรีจะตั้งชื่อให้พระรูปเนี้ยพระศรีจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ
อ่างานอะไร
อ่ะสั่งมา
อ่าตั้งมา
ไม่น่าทำ
ตั้งผมไม่รู้จักจริง
ไม่ให้พระศรีตั้งชื่อพระรูปเนี้ยตั้งชื่อว่าอะไรดี
ต้องตั้งชื่อทำการถึงจะฉันได้
อ่าชื่อว่า
พระพันพระวันวินัย
พระอะไรนะ
พระธรรมวินัย
อ๋อ
พระธรรมวินัย
โยมไหมได้ชื่อใหม่แล้ว ต่อไปให้เรียกตมาภาพว่าพระมหาธรรมวินัย
ครับผม
โอ้ย
ถึงได้ฉันได้เช้าเย็นกลางวัน
อ่าฉันเย็นได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
อ่ะพระฉันข้าวเย็นได้ไหม
เครียด ไม่ได้
เฮ้ย
เพราะว่า
รู้ไหม อ้าวตกลงยังไง จะเชื่อใคร อ่ะพระศรีว่าไงที่เขาบอกไม่ได้ อาจารย์เอกคุงบอกไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้อะ
พอพิงกี้ไปที่นั่นเหมือนกันเขาไปวัดเฉลิม
ไม่ทำไมทำไมพระฉันข้าวเย็นไม่ได้
พอผมสายอะไรถ้าผมเคยไปวัดสังฆทานดีกว่าว่ะ
โอ้โห
ผมบวชสายแน่นั่นแหละ
เอา อ๋อเป็นศิษย์วัดสังฆทาน
พิงกี้ เขาเขาก็ท่านผมไปน่ท่านนี่ก็ ไอตอนที่ผมไปบวชที่เป็น
อ่ะตอนที่ไปบวชเป็นไงอ่ะเดี๋ยว
วัดแบบแบบหน้าปกอะนะเขาเขาเสือกหาว่าผม
เออ
ไปเล่น <laughs> ว่าผมผมรู้แล้วว่า
ตอนบวชอยู่เป็นไงอ่ะพระเขาห้ามอะไรบ้าง พระเขามีข้อห้ามอะไรบ้าง
ก็ผมว่าสังฆทานเนี่ยเขาว่าเขาเข่งอะผมว่าแต่นั่นแล้ว
อ๋อ วัดสังฆทานเข่ง
เอ
แล้วเขาห้ามทำอะไรบ้างตอนบวชพระเขาห้ามทำอะไร
อ ผมฉันเช้าอย่างเดียวตอนตอนเย็นเนี่ยคือว่า ผมนะตอนที่วัดสังฆทานนู้นเลยนะ
เดี๋ยวภาษีคำอะไร
ผมที่นนท์นะผมนะหลุดเวลาผมไม่ยิ่งกว่าใคร
ภาษีคำอะไร ภาษีคำอะไร
ว่า
ผมประมาณว่าผมไปไปกิน
ที่เขาพูดได้ถูกไหมเขาบอกว่านะฮะ
ถูกครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น คืออันที่วันนั้นเขาขลังอะอันอันล่างๆอะมันจะขลังเกินไปคือว่า คือว่าเข่งเกินไปไงวัดทานตาเก่าผมไปไปไปแบบนั้นประมาณนี้
สรุปคือตกลงพระฉันเย็นไม่ได้
ไปแบบหลุดเวลาคือ ผมไปแบบลากปกแบบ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 ที่เล่นแบบนั้นลากปกแบบนั้นน่ะ
ฉันกลางคืนได้ไหมฉันกลางคืนได้ไหมพระฉันข้าวกลางคืน
ถ้าท่านน่ะสะกิดไงฮะพอบ้าเขารู้แล้วผมไปรับแบบนี้ไงแต่
คืนได้ไหม
ไม่ได้ที่วัดเฉยก็ห้ามฉัน
โอ้โห รู้ด้วย
ฉันเย็นได้ไหม
ได้ฉันเย็นได้ต้องฉันห้าโมง
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเนี่ยตรงเลยถ้าเกิดถ้าเกินนั้นไม่ได้เนี่ยต้องห้าโมงเย็นตรงเลย
อ๋อ คือถ้าถ้ายังไม่ถึงห้าโมงได้ห้าโมงเย็นได้
ห้าโมงเย็นตรงเลยให้ฉันได้ครับผม
อ๋ออ๋อ แล้วหลังห้าโมงเย็นไปแล้วอะ
ไม่ได้ครับไม่ได้เขาห้ามฉันหกโมงครึ่งห้ามเกินหกโมงครึ่ง
ตกลงห้าโมงเย็นหรือหกโมงครึ่ง
ห้ามเกินหกโมงครึ่งเดี๋ยวพระพันจะด่าท่านจะเกี่ยว
ใคร ใครด่านะ
พระพัน
พระพันคือใคร
เจ้าอาวาสอะ
อ๋อ หลวงพ่อพัน
เจ้าอาวาสจะด่าไง
หลวงพ่อพันจะด่า
เขาให้ฉันได้ห้าโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งแต่นักแก่ก็มาเปลี่ยนสมองให้ ครับ ให้อาบน้ำในนั้นเลยไงครับเขาให้บวชอีกเจ็ดวัน
อ๋อคือฉันคือคือคือฉันเสร็จต้องอาบน้ำเลย
ครับให้บวชอีกเจ็ดวันก็เจ็ดวันเขาให้บวชอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ อันนี้บทอยู่วัดเดียวกันไหมนี่เขาบทสังฆทานนั่นเองหรือวัดสังฆทาน
บวชสามบวชสามวัดเลย
ฮะ
บวชสามวัดเลย
วัดอะไรบ้างอ่ะ
วัดพระสงฆ์วัดเผางาย วัดเส
อ๋อ
ครับ
คือบท
วาดนั้นแล้วก็วาดตรงนั้น
นาเอางี้ท่านรู้จักนาโนมาชีนป่ะนาโน
ค่ะ อันนี้พอดีวันนี้เราก็ได้เห็นที่เอ่อการสนทนาธรรมยามค่ำคืนแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับเพจ
น้ำฟ้าการะเกดด้วยนะคะคืนนี้
นะคะฝากด้วย คืนนี้ฝันดีผีกัดตูดนะคะทุกคน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ